วันนี้ได้ไปปล้นใครไหม
แก๊งผมไม่มีปล้นนะครับ
ไม่ถามเราอะ
ไม่ได้ปล้นครับ
ไม่ได้ปล้นชัวร์นะ
เขาพร้อมกับเราไง
จอดรอข้างหลังจอดรอข้างหลังจอดรอข้างหลัง
เป็นแก๊งสีขาวๆอย่างนั้นนะเขาไม่ใส่ชุด
ไอ้เหี้ย ฮัลโหลครับฮัลโหลครับครับผม
ครับ
ครับ
เราอยู่ไหนเอ่ย
เล่นดอกบ้านอยู่ครับ
มึงว่ากูพูดเล่นหรอน้องชายเล็กกูอยากดูให้มึงไม่เป็นหรอกสมาชิกกูมีตัง
อะไรนะครับ
เลยมีไรไหม
เราเล่นดอกบ้านเสร็จเรากลับมาบ้านในดีแล้วเดี๋ยวขอคุย
ทำไมเขาไม่ใส่สูท
ได้ครับได้ครับ
แต่ผมก็งง
เงินแดงอะไรอ่ะอยู่ดีพี่อ้วนโทรมาอะไรอ่ะ
เขาอาจจะสวนนะ ต้อง
หลงไหล
อ้าวซัมลืมเปิดไมค์ซัมบอกว่าซัมไปเอาข้าวมา
แป๊บนึงนะ ฮัลโหลพี่ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับพี่
ว่าไง
เขาบอกว่าเขาจะมาคุยหน้าบ้านผมอะผมควรทำไง
แต่ใครอะ
พี่อ้วนครับพี่อ้วน
คุยไปเลยก็คุยไปเลย
เนาะถ้าเขาบอกเขาถ้าเขาถามอะ ผมต้องไปเก็บอาวุธก่อนปะ เก็บอาวุธสักชิ้นหนึ่งอะ เก็บไม้ เพราะเขา
เก็บก็ได้เก็บให้มันดูเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนไม่ใช่มึงไปตอนปล้นอะเขาน่าจะเห็นของมึงตอนปล้นไปแล้วไง
โอเคครับแล้ว
หรือไม่เก็บก็ได้นะถ้าเก็บมันจะมีไอ้นี่ปะ มีรถปะ
ไม่เพราะว่าผมเพิ่งขึ้นไม้ไงพี่
แล้วแต่อะพี่ว่าเรื่องอาวุธมันก็เป็นปกตินะไม้ปืนมีด แก๊งใหญ่ก็มีกันเยอะนะ
เอาไงไม่ต้องเก็บหรอกเนาะ เก็บหรือไม่เก็บ
เก็บหรอกมึงแค่ไม่หลุดก็พอแล้ว พี่ว่า
ยกตัวอย่างหน่อยพี่เช่นยังไง
ก็ทำตัวปกติอ่ะไม่ต้องอะไรอ่ะ พูดเยอะอ่ะพูดน้อยๆอ่ะ
อ๋อ โอเคครับโอเค
ใช่ใช่ พูดเยอะมันจะพี่ว่ามันแปลกๆอ่ะอย่าพยายามแบบแก้ตัว
บอกเข้ามาช่วงเย็นทีเดียวเลยแล้วกัน
แบบปัดๆอ่ะ
โอเคครับพี่โอเคครับขอบคุณครับพี่
ตอคืออะไรอ่ะมีอะไรกับ over เหรอ
สงสัยเขาอยากจะชิมเสียไม่ได้ละมั้ง
พี่ตอนครับ
พวกกาชาอาเก็บเขาจำได้ซวยนะ
ผมก่อนก็ได้ครับพี่วุฒิ
ฮัลโหลครับ
ครับผม
กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไรมา
อยู่ไหนครับพี่
ไหนแล้ว
ถึงหน้าบ้านครับ ครับผมว่าไงครับ
อ้าวนี่เราเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
เราไปศัลยกรรมมาตอนไหนอะ
อะไรนะครับ
เราไปศัลยกรรมมาตอนไหน
ตอนหลังรีเข้าเมืองครับ
มาลงรถมา
หลังรีเข้าเมือง วันไหนวันไหน
ไม่รู้ครับไม่รู้
วันนี้เหรอ
ใช่ครับเพิ่งเข้าเมืองมาตอนเย็นก็ไปทำกับเพื่อนครับ
อ๋อ
ทำกับน้องนะครับ
วันนี้ได้ไปปล้นใครไหม
แก๊งผมไม่มีปล้นนะครับ
ไม่ถามเราอะ
ไม่ได้ปล้นครับ
ไม่ได้ปล้นชัวร์นะ
ใช่ครับใช่
โอเคโอเค
ไปเก็บกระชาในตัว
พี่ไปถามแค่นี้แหละขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
พี่วันสวัสดีครับพี่โก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ชมไปพี่
ว่าเกมนี่ยังไงนิ่งไว้ รู้300คิว
ไม่มีเนี่ยครับไม่มีนะ
ทำไมวะกูเปลี่ยนหน้าแล้วมันสงสัยอ่ะน่าสงสัยอ่ะ คิดนานอยู่นะเกือบสวย ใจสั่นนะไม่ครับ ผมเฉยๆเลยถ้าโดนก็โดนอ่ะเพราะว่าเพื่อนผม บอกแล้วไง ถ้าเพื่อนผมไฟเขียวผมก็ได้หมดอ่ะ
คุยเสร็จแล้ว
เขาว่าไงอ่ะ
คุยกับพี่ต๊อดเมื่อกี้
เขาบอกว่าวันนี้พี่ไปปล้นมาหรือเปล่า
อ๋อแล้วพี่
แล้วไปเปลี่ยนหน้าตอนไหน
อ่ะฮะแล้วพี่บอกว่าอะไร
พี่ก็บอกไว้เปลี่ยนตอนเข้าเมืองมาหลังรี6 โมง ก็แค่นั้นเอง
เขาว่าไง
เขาบอกอ๋อครับโอเคครับ รู้เยอะจัดอ่ะ
ทำไมเขานึกว่าต่อไปปล้นวะ
ไม่รู้อ่ะผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้
ไม่พี่ตอนเขารับบทตัวร้ายอยู่แล้วหรือเปล่า
ใช่เป็นตัวร้ายในสาย
เขาถามแทนที่จะตอบเลยมึงคิดว่าเขาไม่สงสัยหรอไอ้ควาย
ก็เรื่องของมันวะครับก็ผมตอบไปแล้วก็เรื่องของมัน
ขอเชิญ SMD พบที่สภาหน่อยครับ
ครับผม ก็เปิดไม่ได้
ของน้อง
รู้ในช่องโซกูดเขาไปลงไงคนดู เข้าใจป่ะในช่องโซกูดอ่ะ
ไม่
เขาไปลง
ของพี่ครับพี่จะฝาก
คนดูรายใหญ่ของเองใครที่โดนให้บ่อยๆอ่ะ
มาแล้วว่ะให้มันหวัดดีคนดูดีกว่า
บ่อยๆเหรอไม่รู้อะครับ ก็หลายคนอยู่อะครับพี่
หลักหมื่นมีไหม
ไหนโดคอบบ้ามายัง
มี
โดคอบบ้ามายัง
พี่